อ่าสวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม DynatyWarrior แปด Extreme Legend นะฮะ แล้วก็อยู่กับผมเช่นเคย อันนี้เราก็จะมาเล่นด่านโฮลากวนนะครับ ซึ่งเราจะเล่นในระดับในระดับชาออฟ คือภาคนี้เวลาจะเริ่มด่านเขาจะมีตัวให้เลือกสามตัวแล้วแต่ mission เขานะฮะ อันนี้ผมก็จะเลือกเล่นเป็นจูล่งแล้วกัน อาวุธที่ใช้ก็ อ่าครับ เป็น Heavenly Dragon Spear กับ Heavenly Javelin ครับ อ่า Javelin นี่คือหอกที่ชนิดเอาไว้ขว้างปลานะครับ ส่วน skill ก็เสร็จไปละ ไปกันเลย
I fight so that honor may carry the day.
ดีกว่า ครับ เราจะเจอใครบ้างเราเข้ามาในใน mission นี้ อ่า กวนอู เตียวหุย แล้วก็อ้วนเสี่ยว อ่ะเราปีเจอโชว์น้ำเล็กกัน อ่าสิสิ อ่า เมื่อกี้เรา เมื่อสักครู่เราปีแล้วที่ผมจำได้ อ่าโจโฉบอกว่าท่านต้องการที่จะช่วย ท่านทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่ต้องการจะช่วยประชาชนใช่ไหม อ่า เราปีบอกใช่ เขาบอกว่าเขาสามารถ อ่า ที่จะ ช่วยฮ่องเต้ได้ฮะ ซึ่ง อ่า เขาไม่สามารถปล่อยให้ ให้ ให้ฮ่องเต้อยู่อย่างนั้นได้ โดยที่โดน อ่า ต่างโต๊ะข่ม ข่มเหง <laughs> จากที่ผมอ่านในเรื่องมาก่อนหน้านี้ อ่า โจโฉบอก ข้าเห็นด้วย So tell me คิดว่า ท่านคิดว่า ในอนาคตจะเป็นเช่นไร เขาจะเป็นเช่นไร อ่า แล้วไปบอกว่า แล้วไปเลยบอกว่า อ่ะ ท่านหมายความ สิ่งที่ท่านพูดหมายความว่ายังไง อ่า อ้าว โทษทีนะ เอามาหันมากูแล้ว เอาโทษทีนะ เจ้าเป็นใคร อ่า My name is จูล่งครับ ท่านหัวหน้าเล่าปี่ ข้าต่อ อ่า เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ ภายใต้คำสั่งของแม่ทัพกองซุนจ้าน อ่า ท่านกองซุนจ้าน ท่านหัวหน้า อ่า ไอซี อ๋อ รู้ละ พวกเราจะออกไปกำจัด ความชั่วร้ายเหล่านั้น เพื่อพิทักษ์ประชาชน เนี่ย ดูร้อนหรอ เพื่อประชาชน ท่านว่าอย่างนั้นใช่ไหม ดีละ เขาจะไป กับท่านอ่า
We must defeat these traitors and restore the glory of the Han Empire.
โอ เคไปกันเลยครับ ในภาคนี้ก็ engine ของเกมเปลี่ยนไปจากภาคเจ็ดเล็กน้อยครับ
All units, advance!
แต่ผมคิดว่าโอเค
We must advance from the east and tear down Sishui Gate.
กว่าภาคเจ็ดอยู่พอ ประมาณเลย
Come, the battle awaits.
เนี่ยครับ ด้านระบบเกมก็ดีขึ้นนะ คอมโบ คอมโบ
Looks like we're the first ones here. We'll need to wait for our allies before we go any further.
ดูการ ขึ้นมาก็จะ smooth กว่าเก่าครับเนี่ย บังอาจตีกูไอ้เหี้ย วางหอกไปแล้วครับ อ่า
The enemy is hindering our advance. We are unable to maintain our supply lines.
Come on, what are you waiting for? Let's get this fight started.
นี่ครับ นี่คือระบบการ counter attack นะครับ พอหลังเราเรากดเปลี่ยนอาวุธได้ทันเนี่ย ระหว่างที่
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
อ่าอีกฝั่งหนึ่งชาร์จเนี่ยเราก็จะ ได้สถานะ all buff มา
Where are our supplies?
ซึ่งผมคิดว่ามัน work กว่าในภาคก่อนๆที่เราแค่ต้องเดินหนีอ่ะ
The troops along the front lines are suffering due to a lack of provisions.
หรือว่า กันอะไรเงี้ย ผมว่า มันดีขึ้นนะ
I must go to the aid of our supply line.
เรามีโอกาสกำจัด เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามได้ไวขึ้นนะ ถ้าหากเราเกิดทัน
That was quite a spectacle. Truly amazing.
เอาครับ ภารกิจผมคือลงไปช่วยป้อม ด้านล่างอะ
Cannot afford to fall here.
มีแม่ทัพอยู่นั้นหนึ่งคน ตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนครับ เรายังเป็น เอ่อ ลูกน้องของกวนเซี่ยวอยู่ แล้วก็เหมือนว่าจะเดินคนเดียวครับ แต่เราก็ต้องไปช่วยเล่าปีด้วย
I'm going to have your head. You sure know how to fight.
คือที่ผมเล่นแล้วชอได้นี่ผมเล่นก็เล่นมาประมาณหนึ่งแล้วเวลก็น่าจะ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ร้อยแล้วตอนนี้ มันตันเลเวลร้อยห้าสิบนะ ฮะ
As warriors,
We must be prepared to meet our ends on the battlefield.
ซึ่งทุก ตัวเราผมเชื่อว่า ถ้าเวลไม่ไม่ถึงร้อยนี่เล่นระดับนี้ไม่ได้ครับถ้าเจอลิโป้นี่คงตาย ผมลองมาแล้วครับ เผลอๆโดนมันตีสามทีนี่เลือดหายไปเลย
Master Yuan Shu, hang in there. I am here to help you.
อ่า แล้วเจอเยนชู อ่า มาช่วยเขา เข้ามาช่วยท่านแล้วครับลงว่าอย่างนั้น แล้วเราก็มาจริงๆครับ
You've come to my aid. I knew I could depend on you.
นี่คือท่าไม่ตายครับ นี่คือท่า สอง
I'll let you go for now. Don't think you've won.
ซึ่งเราต้องกด เอ่อ เปลี่ยนอาวุธค้างไว้แล้วก็กดท่า
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ท่าไม่ตายออกมา
We cannot hold out any longer.
มันจะมีสามแบบว่ามีมีกระโดด
Everyone, fall back.
กระโดด แล้วก็ใช้ แล้วก็ยืนใช้ปกติ ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง ไปดีกว่า
At last, the supply route is finally clear. Forward! Get those supplies to the front lines!
ฟอนไลน์ มา ฟอนไลน์ฟอนไลน์
You pathetic rabble! You'll never pass through this gate while I stand before you!
โอ้ยโอ้ย
Well done! I praise your
นี่ครับ นี่คือท่าหนึ่ง
your name and
เป็นอย่างนี้ทะลวงไส้
Quite a spectacle. Surely amazing.
เราต้องไป อ๋อ นี่ฮะ ผมลืมไปเลยว่ามันมี target มาตรงนี้ บี ดี พี
You will lend me a hand? I am in your debt.
โอ้ยใครแม่งตีวะ
Perfect timing.
นี่คือท่า สอง
I was looking for an opportunity to test my new tactics.
ของเรา แล้วเดี๋ยวจะมี Special Strike แต่เราก็ต้องดูว่ามันจะมาตอนไหน
I can't believe I lost to someone as scrawny as you. Hmm. It is an impressive feat, indeed, to Hua Xiong. Zhao Yun. If possible, I would like to have him serve.
กูเห็นไอ้เหี้ย มึงมาเลย มึงมาเลย เราปีมายังนี่ เร็วๆนี้ โอ้รออยู่ ผมแปลกใจว่าตั้งแต่เล่นภาคนี้มาไม่เคยเห็นแม่ทัพตัวเหี้ยไหนมันขี่ม้าเลย นี่คือความข้องใจส่วนตัวฮะ มันไม่ขี่ม้ากันเลยฮะ แม้แต่ลิโป้มายังไม่ขี่ม้าเซ็กเทาเลย ปกติจะขี่นะ
That was quite a spectacle.
ซึ่ง
Truly amazing.
ส่วนนี้ผมก็งงมากเลย
We'll never let you reach Lord Dong Zhuo. Take this!
ข้อดีของม้าเซ็กเทานอกจาก ความเร็วแล้ว
It's going to be difficult to make our way across here.
กับพลัง โจมตีใน ในการชนแล้วอีกอย่าง หนึ่งก็คือมันไม่ค่อย
We must defeat the enemy archers and put a stop to these arrows.
ตื่น มันไม่ตื่นคนนะ เป็นม้าธรรมดาเวลาวิ่งไปเจอแม่ทัพอะไรเงี้ย มันจะดีดทันทีเลย
Now is the time to show the land the glory of my noble family. Hey, prepare to march on Hulao Gate. Here I come. Come forward. I shall teach you a thing or two about.
มาทำร้ายฉันทำไมเนี่ย หรือวะ
Oh, you realized I was in danger. I am sorry for burdening you.
เสียเวลาไอ้พวกโล่ไอ้ไปตีมันเลย ล่ำไร
None of you better try to escape. If you do, I'll hunt you down personally. Come on, what are you waiting for?
ของอันนี้
Let's get this fight started.
เอ่อผมใส่ option ไว้คือมันจะมีความสามารถในการดูดเลือด หากเราฆ่าศัตรูได้อ่า โอ้ยเหี้ย อ่า นี่ไง counter attack เคาน์เตอร์อีกทำไม
I'll let you go for now. Don't think you've won.
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
Let's go. Now is the time to attack.
ทาง นี้
I have no choice but to go out and fight myself. Step forward.
Oh, I've gone and gotten myself into a trap.
You are doing an excellent job.
I'll let you go for now. Don't think you've won.
Another obstacle in the path of justice has fallen before me. Fine work. You're not too shabby.
อ๋อ
My lord has ordered me to stop you.
ใคร มาอ๋อเตียวเลี้ยวมา
Come and face my wrath.
You are clearly a warrior of superior ability. I shall give every last fiber of my being to defeat you.
แล้วมันตีหลายที ครับมันตีแรงมากเลยเตียวเลี้ยว
Time to finish this.
ต้องกดสวนเลยไม่เสี่ยง นี่ฮะ
I shall do whatever it takes.
เฮ้ยลุกดิ ตัวโฉมมันขโมยซีนกูไอ้เหี้ยกูสู้ตั้งนานไอ้สัส ช่างมันนะไม่เป็นไรปล่อย มัน
Hulao Gate is considered to be impenetrable.
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห
It will be difficult to overcome it unless we combine our strength. Your name is Zhao Yun, right? Please come with me.
เจ้าชื่อจูวงใช่ไหม
We must take down the enemy base that lies atop that cliff.
ตามข้า มา เราจะไปทำลายป้อม <coughs> ไปทำลาย ป้อมปราการตรงนั้นกัน
Thank you for coming. Together, we will annihilate these villains.
โอเคครับ โอ้ย เชี่ยมึงยิง
I can't let you proceed any further. Sorry, but I'm going to need you to turn back.
น่าเบื่อจริงๆครับไอ้ป้อม ธนูเนี่ย
Our allies are being attacked by catapults. They cannot advance to Hulao Gate.
เดี๋ยวอัพอีกกู
The catapults seem to be stationed on top of the cliff. If only there was some way to use them for ourselves.
มามาโวยวายโวยวายมา ไอ้เหี้ยลืมตี
Perfect timing.
Gatekeeper
I was looking for an opportunity to test my new tactics.
นี่ฮะ โอ้ นี่ครับสไตล์ special style อ้าวไอ้ห่ามันกระเด็นไปไหนวะ มันจะเป็นท่าโจมตีที่แรงมากครับ ถ้าติด
I shall return after reviewing my strategy.
ซึ่งมันจะสุ่มสถานะสุ่ม เอ่อ สุ่มโอกาสเกิดเอาเอง
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิด ไม่น่าจะมีอะไรทำให้มันเกิดได้ทีขึ้น เกิดได้บ่อยขึ้นเนี่ย ไม่น่าจะมี จะเกิดต่อเมื่ออารมณ์มันอยากเกิดของมัน เองเนี่ยปล่อยมัน
I shall withdraw momentarily. I entrust you to deal with it.
เราเจอแล้ว ไอ้กบฏ <laughs> แม่งสั่งป้อมปืนยิงกูจังเลย อืม เอาไปแดกหองอ่ะ นี่ครับ โอ้โห ยิงด้วยหอก
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
เฮ้ย ใครทำอะไรวะ
All right, we've seized the catapult.
เนี่ยฮะ target มันจะไปขึ้นว่าให้เราไปใช้เครื่องยิงหินนะเนี่ย ยิงเครื่องยิงหินหน้าประตูด่าน ให้พังให้หมด แต่
You are doing an excellent job.
เคล็ดลับคือถ้าเรายิงแตกปุ๊บ ลิโป้จะออกมาเลยครับ ผมแนะนำให้ยิงทิ้งไปอันหนึ่งแล้วเก็บอีกอันหนึ่งไว้ยิงทีหลัง เพื่อที่จะให้เรามีโอกาสได้ลงไปเคลียร์แม่ทัพ ด้านล่างก่อน ไม่งั้น ชุลมุนชุลเกวุ่นวายกันหมดแล้วครับ นะฮะ
Perhaps I have overestimated our chances in this battle.
เราจะรู้ครับว่า อ้าว ไอ้บ้า เอ้ย กดผิด ชิมันลงทางไหนได้วะ เออ ลงก่อนไปเคลียร์แม่ทัพก่อน เดี๋ยวลิโป้มากูซวยอีก
Ah, it was just getting interesting.
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปตีเกตคิปเปอร์เลยวะ
You didn't need to bring me any reinforcements. You're no match for my age-old tactics.
Now's my chance.
We shall determine the outcome of this battle at another time. Farewell.
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ขอไปหาเตียวซิ่วก่อน เดี๋ยว เฮีย
Fine work. You're not too shabby.
เรารู้นะว่านายอะโดนก๊อปมาจากบาซาระ ของมึงมาจากบาซาระทั้งนั้นเลย
My life is in danger! Somebody save me!
นะครับ
Many paths.
โอ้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 กูถอยกันแหละ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
มึงไปซีนกูอีกนะโจ โฉเหี้ยกูจะกระทืบมึง
Yes, your deeds will go down in legend.
เฮ้ย มามา สภาพแวดล้อมแถวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หมาเห่าหมา
Do not mistake my current predicament for struggling in battle.
หอนกันครับ เกียวแล้วบ้าน ผม
I'm simply giving you time to come in and finish them off.
ไฟ อย่าดับแล้วกันนะ
Come forward. I shall teach you a thing or two about battle.
ไฟดับกูก็ อยู่ไม่ได้เหมือนกันแหละ
I must fall back.
เอามา เอามาเอาจริงๆแล้วเราเราไม่สามารถสู้ลิโป้คนเดียวได้ตัวต่อตัวเลยฮะ มันไม่มีโอกาสเลยแล้วเราก็ต้องมารอให้แม่ทัพที่เหลือเนี่ยเข้าไปให้หมด ก็น่าจะดีกว่า เพื่อเป็นการเซฟชีวิตตัวเราเองด้วย โป้แม่งขี้โกงครับคุณภาค ล่าสุดผมเพิ่งได้ไปดูเอ่อเป็นซีรีส์สามก๊กของจีนฮะ เขาทำขึ้นมาตอนปี สองพันสิบ ผมไปได้ยินคำหนึ่งที่เล่าปี่พูดเยอะเอ่อกองซุนจ้านก่อนที่จะพาจูล่งมาอยู่ด้วย เขาบอกว่า <laughs> ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าลิโป้เก่ง แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าจูล่งนั้นเก่งกว่าลิโป้
Crush these vile pests!
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเก่งกว่าใครเพราะผมไม่เคย
What a waste of my time!
เห็นเขาสู้กันเลย อ่าลิโป้มาพอดีฮะ เดี๋ยวคุยเข้าไปก่อนเลยครับไอ้นี่บ้าพลังฮะชอบโชว์เก่ง กวนอูมานิ่งๆฮะไม่ได้ครับแล้วปีบอกมึงล็อกนะกูเสียบโอ้ย get out ออกไป แล้วปีบอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูจุกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียกกู จุกแป๊บจุกแป๊บ อ่ะจะลุมเหรอ เดี๋ยว ยิงมาอ่ะมึงพูดได้ดีนี่
I am here to help.
จะลงบอกอ่ะข้าจะช่วยท่านเอง
My lord,
My lord I cannot allow you light to be extinct here เออกูก็ไม่รู้แม่งแปลว่าอะไร
we cannot allow your light to be extinguished here.
extinct here เนี่ย
We must combine our strength
โอเค รวม
and defeat
เราต้องรวบรวมความแข็งแกร่ง
this raging monster.
หรือ จะฆ่าไอ้ปีศาจนี่
Entertain me if you can.
อ่า entertain me if you can ทำให้ฉันสนุกสิ ทำให้กูบันเทิงหน่อยถ้ามึงทำได้อ่าเดี๋ยวกูจัดให้ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงก็
He is so strong.
แค่นี้กูก็ตีไม่ เข้าอ่ะ
Not even the three of us are making a dent in his assault.
โอ้ยเอ้ยมันอยู่ นี่เหี้ยมึงวิ่งไปไหนกันเนี่ย
Our goal is the elimination of the miserable tyrant himself.
ไอ้มันไล่กู
Refrain from fighting any minor skirmishes and head straight for Luoyang.
ไปกูดู ไล่กูเหี้ยไม่ได้ไล่พวกมึงโห
It doesn't matter how many of you there are.
โอ้ยไปก่อนแล้ว ขวางก่อน
I'll send each and every one of you to an early death.
Our might in battle is not to be used as some form of competition.
อุ้ย
The battle with you will have to wait until next
อ่าอ่า แสดงว่ามีคนตีเกาะมันแตกให้ครับเราถึง
You stand before me? You have courage. Liu Bei, what do you see lying beyond this battle?
โอ้โหใครทำมัน ใครทำมัน
Even if Dong Zhuo is gone, the land will still be in turmoil.
My only hope is for the people to know peace. To that end, I will not stop fighting until it is made a reality.
โอ้โหกูหนีก่อนแหละโอ้โหเนี่ย สาดมาเต็มหลังเลย
Though I may not have much ability of my own,
กดไม่ทันกูตาย
I am blessed with my sworn brothers. Together, we plan to realize my aspirations.
You rely on others to make up for your own lack of strength.
กูตีมึงไม่เข้าเนี่ยโอ้ โห
You are no ordinary man. Indeed, you are quite the mystery.
ทำอะไร ตีมันดิกว่านูตีมัน เปิดเกาะให้แล้วเนี่ย เออโฮโฮโฮกูหนี ถ้าไม่ตายกูมีไม่หนีถ้าไม่ตายมึงอย่างเดียวแหละนิ้วโป้งกูจะบอกให้ ตีมันหน่อยดิอย่าอู้งานดิพวกมึงอ่ะโอ้โหกูตีไม่เข้ามึงเห็นไหมเนี่ย โอ้โหสัตว์ มึงโดนครับ อันนี้เป็นเป็นสถานะเล็กครับ คือความโกรธเราก็เปิดครับ เราจะใช้ท่าไม้ตายท่าสุดยอดได้ โอ้โห หล่อปะล่ะ
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
ไปครับ
Very good.
คือแรกๆผมเล่นผมก็
I shall remember your efforts.
ปูวลิโป้เงี้ยแม่งตีมันไม่เข้าครับตีมันยันเช้าเลย แต่แนะนำว่าอย่าไปตีอย่าไปฆ่าเตียวเซียนก่อนนะ มันไม่ได้ช่วยให้ลิโป้อ่อนแอลงเลยครับ แม่งของขึ้นเลย เปิดบัฟเปิดอะไรวิ่งกวดเราอย่างเดียวเลย โอ้ย <coughs> เตียวเซียนจ้าอยู่ไหนจ้า อ่าเจอแล้ว เตียวเซียน
Luoyang is the capital for the Han Imperial Court.
ผัว เธอตายแล้ว มาอยู่กับพี่เธอ
However,
น้อง
it seems eerily silent.
ฉันจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอเอง
Will be up to something.
มา
We need to proceed with caution.
I am here to face you personally. Prepare yourself. This shall be my
อะไรวะ เอ้ยท่าที่อะไรอ่ะ
I must not die here. I shall withdraw for now.
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
อืม ไปครับ ไปดีกว่า อ่าซาลาเปาหน่อยฮะ เติมพลังเติมพลัง มึงมา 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 กาดได้กาดไป
You are doing an excellent job.
<laughs> You pathetic scum! I'll burn all of you to ashes!
How could he just set fire to the capital like this? It is home to so many people.
Ouch! That's hot! We're going to be burned alive! My house, Our town, they're gone. We've lost everything.
บ้านกู เมืองกู เออ บ้านกู
The land is in turmoil, and the people are forced to suffer.
ออกไปจาก บ้านจากเมืองกูครับ เอา ฉะ
No matter what,
ไอ้เหี้ยแม่งเผาบ้าน กูครับ
we must bring an end to this chaos.
ชาวบ้านมัน บ่นโอเค แล้วใครเผาวะ
Master Liu Bei is constantly fighting for the sake of the people.
กูไม่ได้ เผานะ
One day,
ซุนซุน เกียนแน่เลย
I would like to serve such an honorable man.
ไอ้ เหี้ยเนี่ยแม่ง ยุทธการเผา
I'm going to have your head!
พวกชอบเผาเนี่ยจำได้เหี้ยแม่งเล่นกับไฟครับ งอกกนะฮะ ไม่ไฟก็เสือครับภาคเนี้ย แม่งปล่อยเสือโคร่งมาไล่กัดกูด้วยเหี้ย นี่ครับ การตี critical จะจะเป็น
You sure know how to fight!
เป็นเอฟเฟกต์สีน้ำเงินนะ ถ้าเราตีติด critical ภาคนี้จะมีค่า critical เพิ่มมาด้วย
Another obstacle in the path of justice has fallen before me.
เฮ้ยว่าไงต่างโต๊ะโยวัสซาบเอาหอกไปแดก
Prepare yourself. I shall put an end to your villainous existence.
ว้าวฮู้
Dong Zhuo,
วู้ฮู
your obsession with power has thrown the land into turmoil.
้
Your reign of tyranny ends now.
Hmm? Just who do you think you are? The penalty for defying me is death. You dare to stand before me? Then die!
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้วืด โอ้แม่งกันได้กันได้ กันได้
Here I come! You are a true warrior of the Three Kingdoms.
ไม่น่าจะรอดอ๋อรอด้วยครับ จบแบบหล่อๆเลย part สำหรับ mission นี้ครับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ